ดูโซ่ครับผม 195 เครน 5 ตันครับ 5 ตันขาสูง สี่ชัก 5 ปอกครับผม ขาสูง ไป กลับบ้านกันเจ้าหลง เจ้าหลง หลงอะไรไม่รู้ <laughs> หลง 195 ครับ 6D16 ครับ เล่มทะเบียนเพลาเดียวครับ เครื่องดีก็ซีดี ก็ขายแยกนะครับ 295,000 บาทไม่รวมเครนครับ ราดขึ้นแมคโครครับ โอ้ หายเลยครับ แรงดีครับ ไปแล้ว เห็นแต่ตูดครับพี่น้อง นี่ฟิล์มมืดหน่อยนะครับ เห็นแต่ตูด